ลือลือซา รวมละสังขารในตลอดวันที่หนึ่งตลอดเดินเราสาธุ ยังไง
เฮงเฮงปังปังเด้อ เดี๋ยวเรามาตามความฝันพี่ทัตต่องวดกันเนาะวันนี้
เดี๋ยว ผมจะล้วงปิงปองด้วยงวดนี้
จ้ะ
ล้วงปิงปองด้วยงวดนี้อ๋อ
ดูเลขก่อน ครับ งวดก่อนแบบนี้เนาะ
งวดก่อนครับพี่ทัต
226 339แล้วหลวงปู่ให้กลับหัวผมก็ตีเป็น886 559แต่งวดผ่านมาไม่เข้านะ
อืม
FC ไม่เข้าแต่ก็เฉียดเม็ดเดียว
62เนาะ
ครับเฉียดเม็ดเดียวเกือบ3 ตัวครับ
มันออก 72 ใช่
อืม
อันนี้ก็โอ้ถูกแค่2ก็เอาแล้ว
ถูกเลขสอง สองสอง
662 ออก 72
หกสอง เป็นแต้มหนึ่ง
ครับคือผม ฝันเห็นหลวงปู่ลงทุ่งนาด้วยจิกกระดามนั่นแหละแต่ไม่นึกว่าป้ายนั้นจะออกป้ายสี่เหลี่ยมที่สร้างป้ายตึกเจียป้ายตึกเจียมันหมด
ครับ อืม
724,724 บาท
มันออก 2772เนาะ
อืม
ครับแต่ผมไม่นึกว่าออกคือออกแล้วไปเห็นปุ๊บโอ้ นึกได้เลยว่าหลวงปู่ไปจิกกระดาษตรงนั้นน่าจะออกป้ายผมไม่คิดเลยไปเอาแต่ใน
อืม
จิกก็ 7 7อะไร754อะไรก็ไม่เข้างวดผ่านมาไม่เข้าอันนี้ก็
ครับ อืม
เดี๋ยวจะเอาใหม่อีกวันนี้วันพระก็จะฝันให้มันแม่น
จ้ะ จ้ะ
ครับก็
โอ้ฝันวันพระด้วย
ฝันแล้วเนาะ
กับต่องวดผมก็ฝันนิดนึง
ครับ
ฝันเห็นแม่ไม่สบาย แต่เมื่อคืนไม่สบายจริงๆพาไปโรงพยาบาล
อืม
ครับ ฝันว่าแม่ไปแบ่ง ที่นาให้ลูกหลานแต่แกก็แบ่งนานแล้วแหละความจริงแต่ไม่ฝันเพิ่งไปแบ่งเมื่อต่องวด แบ่งให้คนละนี่ไร่นั่นไร่แล้วก็ทะเบียนรถผมจำไม่ได้
อืม
ก็เลยมาเอาเลขที่ของแม่เลขที่
อืม ครับ
35กับอายุของท่าน88ปี
อืม
ก็เขียนเป็นแบบนี้ก็คือตัวเดิม
อืม
อันนี้
อายุแม่พิทัศน์88ป่ะ
88ครับ88ปีนี้
อืม
ถ้าฝันเห็นตัวเลขแม่นเหมือนฝันเห็นแม่ไม่สบาย น่าจะเข้าทุกงวดเลย เมื่อคืนก็พาแม่ไปโรงพยาบาลไปฟัง
ถ้าฝันเห็นแม่ไม่สบายทีไรจะออกเลยหมอพี่ทัศน์
ไม่คือฝันเห็นแม่ไม่สบายแม่ไม่สบายจริงๆเมื่อคืนก็เลยเอาเลขที่ของท่านมา35และอายุแม่88ปี
อ๋อ ครับ
ก็เลยเขียนแบบนี้แต่งวดนี้ผมจะล้วงไหมาประกอบกับตัวนี้ด้วยแต่ช่องที่พันผมไม่ได้ล้วงเมื่อกี้เผื่อถ้า
อืม อ๋อ ครับ
ถูกกับตัวใดตัวหนึ่งก็เหมือนงวด39เนาะ
ครับ ครับ
งวด38ช่วงวันที่16พฤษภาแต่มี472ด้วยมันมาออกงวดนี้ ครับ
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมล้วงให้ ประกอบกับตัวนี้ด้วย
ครับ
ก็ความฝันนิดเดียว
อืม
ฝันว่าอะไรนะลืมละ
สาธุเป็นครูบาอาจารย์ อันนี้ปะ
จ้ะเมื่อกี้เนี่ยฝันว่าอะไรนะ
ฝันเห็นแม่ต่องวดฝันเห็นแม่ไม่สบายและแม่ไปแบ่งที่นาให้ลูกหลาน คนละเท่านี้ไร่เท่านั้นไร่ แต่ที่จริงก็แม่ก็แบ่งแล้วแหละแต่ผมก็ไม่ได้เถียงว่าให้น้องเยอะกว่าให้พี่เยอะกว่าในความฝัน
อืม
แล้วก็เห็นรถไถคันหนึ่งแต่จำทะเบียนไม่ได้
อืม
อ๋อเมื่อคืนนั้นแหละแม่ ไม่สบายจริงๆ
อืม
พาไปโรงพยาบาล
ฝันว่าแม่ไม่สบาย
ครับแต่แม่ไม่สบายจริงๆเมื่อคืน
อายุแม่
ครับอายุแม่88ปีแล้วก็เลขที่ของแม่35ก็ประมาณนี้
เลขที่ อืม
หมู่11ครับ
ค่ะ
สาธุเราเอาไว้คุณเจ้าลูกเลข
ล้วงปิงปองนะครับพี่ทัศน์
FC เพื่อบางทีเป็น เลขลาวในวันจันทร์ก็ได้
ส่วน
ก็
ครับ
มากจะออกลาวเนาะ
ครับออกลาวออกบ่อยแต่ก็ เลขนี้ก็ออกลาวเมื่อคืน
559นะ
559 556เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืมฮึ
สาธุอันนี้ผมจะจับ2ตัวก็เนาะ
จ้ะ
ครับ
เอาทั้ง3เลยเนาะ
ได้ค่ะ จับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
มือนี้ผมจับไม่ได้แน่นอน
เปลี่ยนมือขวา
เมื่อกี้จับซ้ายเนาะ
เมื่อกี้จับซ้ายมาเปลี่ยนมือขวา
เอาจับมาเลยสาม อัน สี่บ่ อ่ะ
4
สี่กับอะไรนะ 40โอ้
0
40
8
408
408อ้าวงวดนี้มีศูนย์อีกแล้ว
408 มา8ตัวเดียว
408
ชัดไหม
จ้ะชัดอยู่ค่ะ
ครับ408
ครับ
408
แค่นี้พอเนาะ
จ้ะ
เอาลองมือซ้าย2ตัววันนั้น
สามตัว
408
เอาสองตัวด้วยบ่
ไม่ผมลองดูนี้
เอาลองดู ลองมือซ้ายบ่
63
63
เฉียดนิดเดียว
35
53 35 53ตัวนั้น
ครับ
อืม
ครับ
ใช่
63เฉียดกันนิดเดียว
เฉียดนิดเดียวครับมือซ้าย
อันนี้มือซ้ายเนาะ มือซ้ายจับสองตัวได้63
เฉียดนิดเดียวโอเคเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ความฝันนิดเดียว
ขอขมาหลวงปู่อ่ะสาธุสาธุเด้อ
ความฝันนิดเดียว นะคะ
ครับ
หลวงปู่เด้อ
อัน
พี่ทัศน์
นี้ก็ FC งวดก่อนไม่เข้าเด้ออย่าว่าอย่าด่ากันงวดนี้ก็ให้ใหม่แล้ว688กับ35อายุแม่กับเลขที่แต่รอคืนนี้วันพระก็เมื่อเช้าผมก็ถวายอาหารเช้าให้ลูกปู่ที่
ครับ
FC ให้ปัจจุปัจจัยมาก็ซื้ออาหารมาหลายอย่างแล้วก็ธูปเทียนน้ำดื่ม
ครับ
M100 แต่ M100 มันเปิดได้206ครับแต่ก็ไม่ต้องเอาแล้ว
อืม
เดี๋ยวเยอะ
เอาตัวนี้พอ
เอาเลขฝันพอเนาะ
ก็เอาตัวนี้พอ
พี่ ทัศน์ชอบตัวนี้เลย
แต่ที่ผมชอบคือตัวนี้ครับถ้า 3 ตัว3ตัวแบบนี้ที่ผมชี้
53 35 อ๋อ 8
เอา 8 ขึ้นมาเอา8ขึ้นมาตรงนี้
835 บ่
ครับ
ผมเขียนเลขปกติผมจะเขียนไปฝั่งโน้นแต่นี้ผมเขียนมาฝั่งนี้
ครับ อืม
อืม
ครับ
เหมือนมีอักษรขึ้นตามอักษร
ครับ
อักษรแบบนี้อ๋อ
อ๋อมีลูกศรด้วย
เอา8ขึ้นเอา 8ขึ้น
ครับ
8ขึ้นเป็น
เอา8ขึ้นแล้วเอา5ลง
835อืม
ครับ
อ๋อมีลูกศรเล็กๆต้องสังเกตเนาะถึงจะรู้เนาะ
อืม ถ้าเอา5ลงไม่ใช่5จะลงมาอยู่นี่หวะพี่ทัศน์
ครับ
ลงมาอยู่นี่อาจจะเป็น8ที่อย่างนั้นเนาะ85
85อืม
อืม ครับ
ก็ประมาณนี้พองด
อาจจะเป็น85แล้วก็35
ครับ
835อย่างนี้เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับครับ
ครับ อืม
ก็ประมาณนี้ไม่เยอะแต่เดี๋ยวคืนนี้วันพระ
ครับ
ก็จะบอกหลวงปู่แล้วก็บางทีอาจจะลองนั่งดูแถวๆนี้ก็ได้
ครับนั่งสมาธิดู
ครับ ครับ
อืม
แล้วคืนนี้ผมจะจุดธูปรอบ องค์ใหญ่องค์นี้ทั้งหมดเลยทุกจุด
วันนี้วันอะไรนะพี่ทัศน์วันวิ
อืม
วันวิสาหรือวันน่าจะวิสาขบูชา
สาหรืออะไรนะ อ๋อวันเวียนเทียนเนาะ
เป็นวันเวียนเทียน
ครับ
เป็น
วันพระใหญ่
ผมจะจุดธูปทุกจุด
วันพระด้วยวันพระใหญ่
แล้วก็ในห้อง
อ๋อเย็นนี้เขาเวียนเทียนด้วยที่อย่างนั้นใช่ไหม
ก็ไม่รู้แถววัดผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ค่อยได้
ถ้าตามวัดเนี่ยเวียนอยู่
อืม
ครับ
อืม
แต่วัดส่วนมากถ้าวัดมีโบสถ์ก็น่าจะเวียนอยู่
ครับ
ครับแต่ถ้าวัดธรรมดาก็พระสวดมนต์ธรรมดา
บอกอ๋อถ้ามีโบสถ์นี่ต้องเวียนเทียนในโบสถ์อย่างนี้
อืม
ครับก็อยู่ที
บอก รอบๆบอก
่ญาติโยมไป ถ้า
อืม
อืม
ญาติโยมไม่ไปพระก็ไม่ได้เวียนแล้วก็สวดมนต์ธรรมดา
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเวียนกับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่
ครับ
ที่มองไม่เห็น
จะจุดเทียนให้สว่างไสวเลยเนาะกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ
ครับ ถ้าฝนไม่ตก
แดดร้อนเนาะ
ครับถ้าฝนตกก็จุด ทุกจุดแบบนี้
ครับพี่ทัศน์ข้างหลังเนี่ยเป็น จอมปลวกขึ้นเองหมดหรือยังไง
อันนี้จอมปลวกขึ้นเองครับตั้งแต่กระท่อ้มไม้แต่ก่อน
โอ
ก็จะมีปีกไม้ด้านข้างผมไม่ได้เอาทิ้งสักอันคือจะตัดตัวที่ผุออก
ครับ
อ๋อหลวง
อ๋อ
แต่ผมเอาเสาออกเก็บไว้ตรงนี้
ปู่
อ๋อ
ครับ
ไม้นี่ก็ไม้ดั้งเดิมเลยข้างๆเนี่ย
ดั้งเดิมครับเป็นปีกไม้
เป็นไม้หลวงปู่
ครับอันนี้ปีกไม้ทั้งหมด
อ๋อ
แต่ข้างหน้านี้กระดานใหม่
เนี่ยอันนี้เขา
แต่อันนี้
อืม
อันนี้คืออะไร
ตัวเก่าครับ
ตัวเก่า
ตรู
อันนี้ตรูเรียกตรู
ตรู
ตรู
เล่าก็เอิญหยังไส้
ไส้ไส้ ไส้
ใส่
อืมไส้ใส่ปลา
ไส้ใส่ปลา
อ๋อ
ไส้ไส้
ตรงนี้ก็ขึ้นตั้งแต่หลวงปู่อยู่นู่นเนาะ
ขึ้นตั้งแต่หลวงปู่อยู่แล้วก็ขุดสระขุดสระก็โกยออกเป็นเขาเรียกขนองสระเนาะ
อืม
จ้ะ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ก็ให้ทำกระท่อมตรงนี้เป็นกระท่อมรุ่น6x6แล้วเขาก็ขึ้นมาเองปกติมันจะมีตรงนี้ด้วย
อืม ครับ
แล้วมาทำกระท่อมใหม่ผมก็ปาดออกให้ท่านมาอยู่ที่นี่แต่อันนี้มีคนมาสงสัยบอกว่าผมยกมาผมจะยกมาได้ยังไงผม จอมปลวกมันเป็นธรรมชาติ
เออ
ค่ะ
อันนี้บอก FC ให้เข้าใจ
<laughs> ครับ
คือตรงนี้จะขึ้น ดั้งเดิม
ขึ้นดั้งเดิม
ตอนแรกผมวางอยู่ขนาดนี้แต่
นานแล้ว
อืม
ดูไปมันไม่สวยใหญ่ไปก็เลย
ขยับเข้านิดหน่อย
ออกขนาดนี้แล้วปกติผมไม่ได้ใส่ปูนตรงนี้ก็เอาดินเหนียวแล้วไปใส่แล้วผสมนิดนึงให้มันแน่น
ครับให้ปลวกขึ้นได้นิดนึง
ครับ คือเขาก็ทำงานทุกคืนครับถ้ากลางคืนมาเอาแบนมาส่งครับก็จะได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักก็อยู่ข้างใน
อืม
ครับ
อ๋อ มีผึ้งมาอยู่ด้วยเนาะ
อันนี้เขาไม่เรียกผึ้งหรอกพี่เขาเรียกไอ้เหมือนกับ
พี่ทัศน์ เป็น
ไอ้ที่มี อะไรรูปนะ
แมงน้อยแมงน้อยบ่
ครับ
<laughs> แมงน้อยนิ่มอืม
ครับ
ครับอ่ะพี่ทัตทิ้งท้ายด้วยตัวเลขนิดนึงก่อนจะจากลากันวันนี้
ก็ ครับผม
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับก็คือ ให้พี่ทัตบอกว่าให้เอา8ขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็น8 3 5 หรือว่าเอา8ตัวนี้ลง
ครับ ครับเป็น 85ครับ
โอ้เอา3 3ตัวนี้ลง มาเป็น8 5อย่างนี้เนาะพี่ทัตเนาะเอาเลข 3ตัวตัวนี้ก็คือ0หรือ6
ครับก็คือถ้า อันนี้จะเป็น688ครับ
688
ครับ
688นะครับคุณผู้ชมนะครับ FC เด้อ
คือ เลขตัวเก่าผมจะดึงมา6ตัวหนึ่งเพราะอายุแม่ 88 ครับ
6 ตัวหนึ่ง อ๋อ ครับอ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทัตหลายขอบคุณหลายๆนะครับที่มา
ครับผมครับ
ให้โชคให้ลาภกับ FC
ครับ แล้วก็ขอบคุณ
นะครับ
FC ที่ติดตามช่อง
ครับ Khon Surin TV
Khon Surin TV แล้วก็อย่าลืม
ครับ
ติดตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงด้วยเพราะรางวัลที่1ก็แตกมา2ครั้งแล้ว
แตก2 ครั้งแล้วที่นี่
ยัง ครับยังครั้งที่3ที่4ที่5ที่6ก็รอ FC ที่ดูชมช่องมณี Channel แล้วก็สุรินทร์ทีวีคุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภ
ครับ
มีอยู่มีเก็บมีกินมีใช้แล้วก็อย่าลืมคุณทัศน์เด้อ
ครับ ครับอย่าลืมคุณทัศน์นะ
ที่เฝ้าดูแลกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนี้ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยครับผมงวดนี้ไปปังๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ สาธุสาธุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ